สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงคั่วหมูมะเขือพวงครับ บอกเลยว่าเมนูนี้นะครับหอมอร่อยมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อของส่วนสันนอกนะครับ ก็หั่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยกระเพราครับกระเพราก็เด็ดเตรียมไว้ได้เลยครับ ตามด้วยพริกแกงครับ พริกแกงก็จะเป็นพริกแกงเผ็ด ผมใช้ประมาณ 1-2 ขีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดา หรือว่าใครมีพริกชี้ฟ้านะครับ ใช้ได้เลย ตามด้วยกะทิครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะฮะก็ วอร์มกะทิก่อนนะครับ พอกะทิของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นพริกแกงลงไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนการใส่พริกแกงนะครับ เพื่อนๆค่อยๆใส่ลงไปนะครับใส่ไปเช็คไปความข้นหนืดนะครับ ก็ให้มันพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มลงไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะพอดีแล้วนะครับ เช็คดูนะครับ ไม่ให้มันเป็นน้ำจงเหลงจนเกินไปนะครับ ให้มันมีความเป็นแบบข้นๆนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะเคี่ยว ให้กะทิแตกมันด้วยไฟอ่อนนะครับ นี่เลยนะฮะ แตกมันมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมันจะมีความเป็นมันลอยขึ้นมานะครับ อันนี้คือได้ที่แล้วนะครับ ก็ตามด้วยหมูเลยนะครับ จากนั้นก็ผัดหมูให้สุกในน้ำกะทินะครับ ใช้ ความสุกอยู่ที่ประมาณ 80% ก็ได้แล้วครับ นี่เลย ผัดไปหมูสุกง่ายครับ เพราะเราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆมานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำครับ หรือว่าหางกะทินะครับ หมูของเราก็โอเคแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมน้ำมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นกะทิกล่องก็เติมน้ำลงไปนะครับ ส่วนใครที่ใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดนะครับ ก็จะเป็นหางกะทินะครับ เติมลงไป ค่อยๆเติมนะครับ ถ้าเกิดมัน ข้นไปนะครับ ก็เติมลงไปอีกนิดนึงนะครับ นี่เลยนะ แค่พอท่วมหมูนะครับเพื่อนๆ ไม่ให้มันท่วมหมูเยอะจนเกินไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันเดือดกลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่มะเขือพวงนะครับ พอน้ำเดือดกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยใส่มะเขือพวงลงไปได้เลย ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติครับ รสชาตินะครับปรุงได้ไม่ยากเลยนะฮะเพื่อนๆใส่แค่น้ำปลาพอเลยนะครับ จากนั้นเราก็ลองชิมดูนะครับ ให้มันมีความ นัวๆนิดนึงเนาะนะครับ ความหอมน้ำปลามานะครับ ความเค็มจากน้ำปลานะครับ จากนั้นเราก็จะต้มทิ้งไว้นะครับ สักประมาณ 5-10 นาทีด้วยระดับไฟอ่อนค่อนไปกลาง หรือระดับไฟอ่อนก็ได้นะครับ ให้มันมีความรสชาติเข้าที่แล้วก็ลงตัวนะครับ พอได้เวลาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใส่เป็นพริกนะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วก็โรยด้วยใบกะเพรานะครับ เพิ่มความหอม จากนั้นนะครับก็ใช้ทัพพีของเราเนี่ย กดในส่วนของใบกะเพราลงไปนะครับ พอให้ใบกะเพราเนี่ยมันมีความสลดลงแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงคั่วหมูมะเขือพวงของเรานะครับทำง่ายนะครับเพื่อนๆ บางคนอาจจะคิดว่าเมนูกะทิเนี่ยจะทำยากนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเมนูไหนก็แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ